สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนสบายดียามเช้าๆจ้า มื้อนี้นางน้อยกะตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าคือเก่าพี่น้อง เตรียมโตวสิไปโรงเรียนจ้า
แม่นแหละเพราะว่าต้องไปหาเตรียมของคบของกินเพิ่นนางน้อยเพิ่นกินข้าวอยู่โรงเรียนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยบ่มีรถเที่ยวไปเที่ยวมาก็มันยาก เข้าใจแม่ ไปหับเช้าหับเพลหับแลงมันก็หลายลุกหลายเที่ยวหลาย นี่สิต้มข้าวเปียกให้พวกเพิ่น สิเฮ็ดอ่า ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นก็แม่ เฮ็ดเอง นี่นะมันพอดีกินเนาะตอนนี้ห่อใหญ่เนาะ
แม่
ไป เราจะเตรียมกิน
ต่อมาก็เอาอันน่ะน้ำมันหมูลงเนาะ
ตอนเด้อันที่มันส่วนซีนนะแม่
เอาตอน เอ็ดลูกชิ้นหมู
แม่แหละ
วันนี้เอลาน้อยก็สิย้ายปิ้นใหม่ แม่นบ่แม่
แม่แล้ว มาซุปตัวนี้มา
นอน
ว่า
หัวกันนะ
อืมมันจำ
เห็นเคยเฮ็ดง่าย
พี่ซุกซุกซุกลงมา
เห็นเคยเฮ็ดง่ายเท่าเนาะแม่เนาะ
โอ้เขาผัดเอาออกเพื่อชิมลูกซุปผ่านน้อย โอเคมาสุกมาพี่มานี่ เอาไปจังสิเออ เก่งหลายเก่งหลาย
เจ๋งก็จะได้แล้ว แม่สิย้ายมา ทางเบลอเด้
อ่านมาจังสีลูกว่าหันใช่ ได้มั้ง
ทางนี้
ตีเลย ไป เออเดี๋ยว โอ้โห
จับแล้วนี้มันจับไหมเออมันจับ
ยังยังยังหมดจ้ะ
ยังมีจำ
ยังมีจำ มาพี่เอามาพี่
นู่น
จำเลย
ใกล้จะเรียบร้อยแล้วบ้า
อ่ะแล้วมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใกล้สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว คือเห็นเขาหย่อนอะไรวะ
เต่งขับประกอบง่ายแท้เนาะ
โดยโดย อืม
ง่ายง่าย
ง่าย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  ง่ายไปเลยหวานมันโมแมนนะว่าเดี๋ยวหน่อย
บางทีมันถือได้ไหม
โดยโดย
คลิปง่ายแท้เนาะ อันเฮาเด้เอสช้าช้า
มือเขียนมากันนะ
เอลน้อยไม่ชื่อเตียงอ่อนอ่อนเนาะ
มาวันนี้นางน้อยก็มาจับกอง เองพี่น้อง หลังจากที่เราทาเฮออ่า อันนั้นซุกเราก็มาแปะเตงเลยจ้าพี่น้อง อ่ามี เอฟ ซี หลายคนเนาะว่าปิ้นเตงมาทางทิศตะวันออกเลย มันสิดีหั้นนะเพราะว่าเราเอ็ดอันนี้ก็มันก็ ว่าน่ะเลยดีพี่น้องห้องเราก็เป็นห้องแบบนี้เนาะเราผัด
มันกวางแน่อยู่วางนี่
แม่นเราก็ ตั้งเตงมาอันนี้เนาะคือว่าขวางนั้นขวางนี่เพิ่นว่าหั้นนะ
เจ้าก็คือเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสาม ป้าน้องหมูคือเก่งแท้
แน่
แล้วนี่แม่
ไปยังฮะ ไปยังฮะ กูไปจับ
แล้วเลยเด้อจ้าบัดนี้พี่น้อง เขาเปะข้าวสดยำเช้าฮ้อนๆจ้า กะเซอร์โบหัวหอมลงไปเนาะ
หอมมาลูก อาหารเช้ามันจังกินง่ายนะ ป้า
แม่นมีประโยชน์พร้อมกินข้าวต้ม
แม่ แม่เฮ็ดลูกซีนน้อยๆนะ อ่ะจะน้อย อ่ะให้มันเย็นจังหน่อยลูกยังพาน้องกินนะลูกเนอะ
โอเคโอเค
อ่า ไปหาอาบน้ำมาเนี่ย
แล้วเด้อจ้าอาหารเช้าของสองเอ้ยน้องฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปโรงเรียนจ้า สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> สบายดียามเช้าๆด้วยจ้า ทางพี่กาสิกินข้าวเช้าไปโรงเรียนเลยเด้อจ้า ถ้ามื้อนี้เอ็ดเขาอีเมเอ็ดเขาเปะให้กินพี่น้อง
แซ่บบ่
เป็นยังเป็นชิมเลย
ตัดออก
หืม
พักก็กินโลดอย่าสูไปเอาออกแนวนั้น สาวครูหายได้อยู่โรงเรียนได้
ไปก็พักเถอะ จะมีพักอยู่นำสกิน
ข้าวอันนี้คือคือกันนั่นแหละกินโลด แต่มันบ่ต้องไปโรงเรียนเลย ก็บ่กินผักค่ะ มันบ่มีวิตามินเลยอ่า ลูกซีนแม่เฮ็ดแซ่บๆนี่
เออเออได้
เตรียมตัวแล้วบ่เนาะน้องลุงเนาะกินข้าวแล้วก็ไปเด้
มันสวยมันใหญ่ห้องแน่เพราะว่า มันเฮาเฮ็ดแนวนั้นนะมันสถานที่มันแคบแล้วลองเฮ็ดเบิ่งแบบ เหม็น อะไรอยู่ในข้างอันเขาบอก
เป็นควัน
แม่คือว่าแม่ข้างหมอไว้
มันไข่ หอมไข่เออ
หืม
หอมไข่
ตอนได้ถ่ายคลิปนางน้อยตีอัน ไปถ่ายดอกตะไคร้เฮอป้าลุงทาง แถวอเมริกาแถวที่บอนที่มีมีเนาะมีมีแถวเบิ่งหั้นนะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเม้นมาว่าอยากเบิ่งดอกตะไคร้อีกนะพี่น้อง เดี๋ยวนางน้อยจัดไปถ่ายคลิปเด้อจ้าถ้าเบิ่งตอนถ่ายคลิป
อืม ถ้าเบิ่งตอนท้ายคลิป แม่นางใหญ่แต่ปลูกมากอะต้นนี่แหละเป็น
ทางพี่นี่ก็ดอกดอก เพราะสิใครกินได้เนาะแนวแม่นบ่แม่
อืม
ง่ายๆสบายสบายแม่แต่งหน้ากัน บ่เฮ็ดหยังหลาย
มื้อ
ทาตัวกันแดดใส่แล้วก็แล้ว
มื้อนี้ข้อยเอาเครื่องไปเปนำใด มื้อนี้วันพฤหัสเด้เก็บขี้เหงื่อ
แม่เป็นตุ่ม นี่เนาะ นี่ เปื่อย เป็นตุ่มเปื่อยตัวปาก
ทางพี่นะ มื้อนี้วันพุธเนาะวันพุธโรงเรียนเขา เก็บขี้เหงื่ออันอนามัยห้องพุ่นเลย
เงินเพอ เงินเพอ
โรงเรียนเราบัดวันพฤหัสเนาะ
เงินเพอ
สิหาแต่เปลี่ยนหยังอันนี้ก็ ซัก
หือ
กินต่อไปก็ได้
เนี่ยจ้ะ
แซ่บบ่ลูกอ้อ
เป็นเก้าโมงคือกัน
มาแล้วจ้า มากินน้ำน้องมุกเลยจ้า
มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดให้ เส้นแม่ขึ้นอีกบ่ จดได้เด้อวันนี้ไปโรงเรียนเด้อ
น้องมุกเขียนจาก็มู
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นอันนี้แหละน้องมุกกันพี่น้องค่ะเรื่องเรื่องโรงเรียนไปเพิ่นกะ เอ็ดแบบอันนั้นเนาะ ปรับตัวได้เนาะเข้าโรงเรียนปีกายนี่แม่ คันเฮามีคุ้มเฮามีเบาะเพิ่นก็มีจื้อเด้พี่น้องสมมุติเฮามีเบาะว่าปุ้มนี่คณิตศาสตร์เด้อเพิ่นไปจื้อเองอ่ะมีได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เขียนช้าก็เขียนช้าก็ดีกว่าบ่เขียนคือว่านี่ลูกบ่ได้เขียนเลย เขียนได้เด้อบัดนี้เด้อ
คัน คันเขียนยังมีแล้วนะมีต้องออกมาดิน
โอ้
เธอเขียนแล้วก่อนจะออกมาดินน้ำหมู่เด้อ
เอาอีกบ่ในหม้อยังอยู่เลย เป่ากินมันเบิดนะ
แล้วแล้วก็ไปกินข้าวอยู่แต่โรงเรียน แล้วอิ่มเอ็กก็ไม่ไปที่โรงเรียน แล้ว คนบางคนก็บอกว่าเอาข้าวมากินเองอยู่แต่โรงเรียนค่ะ
เอา เอาเข้าไปกินเองก็ได้คันเฮาอยากกินเพลอเพลอนะเฮาไม่ฮู้ว่าอาหาร โรงเรียน มันสิได้กินเพลอมื้อนี้เฮามีฮู้ก่อนเด้ซะ
กินข้าวให้หมดก่อนสิกินน้ำมันก็สิเชื่องไว้ก่อน
อืม
เอาอีบ่เอ่ยละน้อยลูกยังหลายอยู่เลยลูก
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่ลูกศิษย์แม่เฮ็ดเอง
แซ่บ ถ้าเบิ่งสุคนมาแต่โรงเรียนตอนแรกสิหิวข้าว
แต่ แม่ก็ว่าจะกินข้าว
เจ้ากินหยังแต่ละมื้ออยู่โรงเรียนจ้ะลูก
อืม
ข้อยบอก ข้าวเป๊ะเอ๊ะ
บ่ชวนครูเอาข้าวเหนียวไปกินเนาะ ห่อพากันห่อข้าวแล้วก็เก็บเงินกันแล้วก็ ซื้อปิ้งไก่
นั่นแหละ
เอาเกลือเอาแป้งนัวไปคันอยากกินตำบักถั่วบักแตงก็ไปตำเรือนพ่อวงก็ได้ เกลือแป้งนัวขอตำซื่อๆอยู่นะฮะ
แม่
อืมเก่งหลายเก่งหลายสิเบิดได้น้องมุกค่ะ
อ่าบัดเอยเบิดแล้วแน่เอยจะนะ
เป็น
เศษนะ
ปีศาจข้างในดาว
เขียนได้เด้อลุงเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่แค่อีเมลอะไร
อย่าอย่าอีเมหะอย่าอีเมหะอย่าต้องเขียน
หายแล้ว
เขียนกินให้มันหมดฮะลูกว่าซั่นบ่มีแฮงเขียนหนังสือได้
อิ่ม
คนเด็ดจะอิ่มไหมเนี่ย
เวลาน้อยยังเบิดถ้วย
ขอเดี๋ยว
เขียนได้เด้อลุงเด้อวันนี้เด้อ อย่ามาซ้ำอ้อยนะ
ไม่สบาย
บ่ได้ซ้ำอ้อย
เบิ่งนี้กินหลายๆคือเอยนี่ตุ้ยเลยเห็นบ่แก้มจุดเนาะ
อ๋อมันเปลี่ยน
อ่า ว่าวันนี้กินข้าวกันเลยแล้วน้องน้อยกาชีได้ขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้า ไปเบิ่งดอกตะไคร้วันนี้ <laughs> ไปกันเลย ป้าแดดเป็นแดดป้าลุง เอฟ ซี เอาอานี่เพิ่งจะ อ่า เจ็ดโมงพี่น้อง นี่นี่เด้อดอกตะไคร้เด้อป้าลุงเอาอาเบิร์สุคุสุคน อยู่ทางอเมริกาแถวอื่นมีมีเบิ่งเนาะมา เบิ่งซองน้อยๆได้เด้อนี่เด้อ <laughs> อันนี้แม่เพิ่นกะว่าตั้งแต่ปลูกอ่าโหสีไข่เพิ่นมาเนาะอยู่เฮินเพิ่นก็ปลูกเป็นสิบปลายต้นเพิ่นก็มีมีต้นเลยที่อ่าเป็นดอกเด้อจ้าพี่น้อง ต้นนี้คือเป็นดอก มันคือเป็นอันอหย่างเข้านะเขาว่า คือดอกเข้าคือประมาณนี้แหละพี่น้องนี่มันเป็นอันนี้แหละ แต่ก็มันก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็พอออกมาเห็นบ่พี่น้อง นี่ คลิปนี้ไม่ได้เพอหลายก็มาตามคำขอ เอฟ ซี ป้าลุงเฮานี่แหละอยากเบิ่งอัน ดอกตะไคร้เนาะ <laughs> ดอกตะไคร้ดอกโหสีไข่ นางน้อยกะ นี่แหละพี่น้องเลยหากะเห็นคือกัน เพราะว่าอัน อยู่แถววิลาคือว่ามีสามต้นพี่น้องมีอ่า อยู่ของคนข้างเฮิรนนั่นแล้วก็ของสาวของน้าสาว และต้นที่สามก็เป็นต้นนี้ตั้งแต่นางน้อยอาเห็น โหสีไข่มีมีดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ แนวนี้เด้อจ้าป้าลุงดอกโหสีไข่คลิปนี้นางน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฟ้าวตัดคลิปฟ้าวเอาคลิปลงคือป้าลุงเบิ่งป้าลุงเบิ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี